สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสาม เก้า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 
อยู่ด้วยกันต่อกับ GLeeGirl นะคะ ซึ่งกลับมาพร้อมกับนางฟ้าสมทรงค่ะ ที่วันนี้นะคะบรรจงคัดสรรทรงผมสุดเลิศๆนะคะแจ่มสุดๆให้ทุกคนเนี่ยได้สวยตามกัน แล้ววันนี้นะคะเจเขาได้คัดสรรทรงผมเลิศๆมาจากมอเตนค่ะ เพื่อนสาวจากแดนโคนมเดนมาร์กนะคะ ที่ถึงแม้จะอยู่ไกลคนละซีกโลก แต่ว่านางนี้นะคะเขาก็เป็นแฟนคลับของคิมแตฮีเหมือนกัน นางบอกว่าคิมแตฮีเนี่ยนะคะมักจะปล่อยผมยาวๆเป็นลอนค่ะ ไม่ค่อยรัดผมหรือรวบผมเท่าไหร่เลย วันนี้นะคะนางก็เลยเลือกมาหนึ่งทรงค่ะ แล้วก็อยากจะนำเสนอนะคะ ให้เป็นทรงใหม่ของคิมแตฮีค่ะ ซึ่งเจ๊สมทรงแล้วก็มอเตนเนี่ยเขา confirm แล้วว่าทำออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าหรือนางงามเนี่ยก็สวยได้เหมือนกันกับทรงมวยย้อยคล้อยตามนางฟ้าค่ะ
Hair for her.
สวัสดีจ้าน้องอลิสและสาวๆ GLeeGirl โอ๊ยอยู่กับเจ๊เลดี้บ่อยเกินไปละ นับวันจะพูดเหมือนนางเข้าทุกที วันนี้เจ๊สมทรง ย้ำนะจ๊ะว่าเจ๊สมทรงจะมาแจ้งทรงผมสุดเลิศและเอื้อมไม่ถึง เพราะทำแล้วจะกลายเป็นนางฟ้านางสวรรค์ทันที นั่นคือทรงแทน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  เกล้าย้อยคล้อยตามนางฟ้า อ่ะสังเกตดีๆนะ ทรงนี้เราจะทำได้สามทรงภายในทรงเดียวเลิศใช่ไหม สาวๆหน้าตาธรรมดาอย่างเราเป็นนางฟ้าได้ไม่ยาก แค่ทำตามเพื่อนเจ๊ก็พอ เอาล่ะ ไปรู้จักกับเพื่อนสาวจากเดนมาร์กกันเลย ฮัลโหล เรียกฉันว่าโมเตนนะ ทรงผมวันนี้ง่ายและเก๋มาก เหมาะสำหรับไปงานเลี้ยงก็ได้ เดินแบบก็ดี แบบนางฟ้าเดินดินอะไรอย่างนั้น มาลองดูดีกว่าค่ะ เริ่มจากดัดผมให้ทั่วหัว แล้วเอามือสางๆ ให้ไม่ต้องเป็นลอนมาก เสร็จแล้วยีผมสักหน่อย เวลาเราเกล้าผมจะได้อยู่ทรง ไม่หลุดง่าย จากนั้นรวบผมมาด้านหลัง เหลือผมข้างหน้าเอาไว้ แล้วจับม้วนเอียงๆมาฝั่งซ้ายมือของเรา แล้วเก็บทรงให้เรียบร้อยด้วยกิ๊บดำ เห็นไหมง่ายนิดเดียว เสร็จแล้วทรงที่หนึ่ง ทรงต่อไปก็ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ รวบผมอีกหนึ่งปอย แล้วจับมาม้วนม้วนม้วนให้เป็นรูปดอกกุหลาบ ทำเหมือนกันกับทรงข้างบนเลยจ้ะ เก็บทรงด้วยกิ๊บดำเหมือนเดิม ตายเลิศเจ๊ระชอบ และสุดท้ายง่ายมาก เพราะทำเหมือนกันเลย รวบเอาปอยผมข้างหลังที่เหลือทั้งหมดทั้งมวลมาม้วนเหมือนเดิม เอียงไปทางด้านเดียวกันเลยนะจ๊ะ และติดกิ๊บเก็บทรงด้วย อย่าลืม ดูสิ จากหน้าตาธรรมดาธรรมดา ก็กลายเป็นนางฟ้านางสวรรค์แค่ไม่กี่นาที ทำง่ายขนาดนี้ หาได้ที่ไหน ถ้าไม่ใช่เจ๊สมทรง สวยทั่วหน้า สวัสดี
สมกับเป็นทรงผมที่นางฟ้าเนี่ยประทานมาให้จริงๆเลยนะคะเนี่ยยังไงต้องขอบคุณนางฟ้าเจ๊สมทรงด้วยนะคะแต่แหมจะว่าไปนะคะรายการของเราเนี่ยดูจะมีนางฟ้าอยู่ทุกช่วงเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะได้เวลาของ devil สุดโฉดอย่างมาดามแจนแล้วล่ะค่ะใครนะคะที่ออกจากบ้านมาวันนี้เนี่ยไม่ได้ดูชุดตัวเองก่อนแล้วก็รีบกลับเข้าไปเปลี่ยนด่วนเลยนะคะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดน devil จิกกัดไม่รู้ด้วยนะเดี๋ยวหาว่าลิสไม่เตือน ปูนปูนฉิกฉักฉิกฉักรถไฟจะออกแล้วค่ะวันนี้นะคะมาดามแจนของเราเนี่ยจะพาสาวๆไปเปิดหูเปิดตาสแกนเทรนด์ที่ตลาดนัดสุดชิคแหล่งรวมของเด็กแนวเลยนะคะนั่นก็คือตลาดรถไฟไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแฟชั่นวัยรุ่นที่นี่เนี่ยจะทำมาดามเซ็งเป็ดเซ็งไก่หรือเปล่าแค่คิดก็เสียวแทนแล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีเสื้อผ้าหลากหลายแนวอาจจะมีคน mix and match ออกมาได้ถูกใจมาดามเหมือนกันยังไงไปลุ้นกันเลยค่ะ
มาดามแจนสแกนเทรนด์
Hello แม่วันนี้มาดามค่อนข้างอารมณ์ดีนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครทำให้ฉันปรี๊ดแตกอีกหรือเปล่า วันนี้นะ เรามาอยู่กันที่ตลาดนัดรถไฟนะจ๊ะสาวๆ คาดว่าพวกหล่อนคงจะชอบ ก็เนี่ยดูสิคนเยอะแยะเชียว แบบว่าเขามีอะไรเท่ๆเก๋ๆและแปลกๆให้ดูให้ซื้อเยอะเลยอะแต่อย่างมาดามเนี่ยไม่ได้จัดอยู่ในโหมดของแปลกนี่ยะ อย่าได้คิดเชียวล่ะ เอาล่ะ ก็หวังว่าเจอของแปลกแล้วจะไม่เจอแฟชั่นแปลกๆให้หงุดหงิดนะนะ มามาดูคนแรกกันเลย ตายตะเถนชิลไปไหมเธอ ชุดนางอยู่บ้านมากอ่ะโอ๊ยพูดไม่ถูกเลย มันดูแสนเรียบแสนเชยและไร้ซึ่งความหวือหวา โอ้วมันช่างรัดติ้วมาก อยู่บ้านอ่ะ เข้าใจป่ะ ไม่เอาไม่ผ่านอ๋อโบฮีเมียนมาเอง อย่างแม่หนูคนนี้ก็ไม่รอดนะ กระโปรงกับเสื้อนี่ไม่ได้เข้ากันเลย ดูมันไม่มีสไตล์ที่เห็นแล้วว้าว มาดามว่าถ้าเป็นมาดามจะหาเสื้อที่เป็นเชิ้ตหรือทรงหลวมๆสีพื้นๆมาใส่จะดีกว่านะ อุ้ยตายตะเกียบ หล่อนขาขี้ก้างมาก ขาผอมยาวดันใส่อะไรที่ดูหดๆเข้าไปอีก หนูจ๋าไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นขนาดนี้นะ ถ้าจะใส่สั้นก็ควรจะเลือกเสื้อที่ยาวพอดีพอดีมาใส่ด้วย ไม่ใช่สั้นกุดหมดทั้งตัวจนเหลือแต่ขาแบบนี้ เฮ้ยอ้าวนั้นคนนี้ก็ดูโออยู่นะ แต่แบบว่ามันยังไม่สุดอ่ะ น่าจะมีเครื่องประดับหรือเติมสีสันอะไรเข้าไปอีกหน่อยจะเลิศเวอร์มากอ้าฮ่าคนนี้ ดูวินเทจแบบฮารุฮาราเก๋อยู่นะ นางเข้าใจเลือกชุดกับกระเป๋าและรองเท้าที่เข้ากันดี แถมสไตล์ของเสื้อผ้าก็เหมาะกับหุ่นของนางดี เป๊ะมากผ่านเข้ารอบไปละกันอ้าหอคนนี้ออกแนว chic chic street หน่อยนึง ก็ดูทะมัดทะแมงดีนะ เท่ดี รู้จัก mix อุ้ยมี match แจ็คเก็ตยีนตามกระแสสักหน่อยก็โอเค ถือว่าดีมากอีกคนสำหรับวันนี้ ไปผ่านเข้ารอบไปเลย เนี่ยก็ไม่รู้ว่าสไตล์ไหนจะถูกใจใครซ้ายหรือขวามาเลือกกันดูเองนะที่แฟนเพจของรายการเรา search ไปที่ GLeeGirl ที วี เคนะโหวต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 วันนี้มาดามขอตัวก่อนพรุ่งนี้มาใหม่ bye
ดุเด็ดเผ็ดร้อนสมกับอากาศร้อนๆในช่วงนี้เลยนะคะเนี่ยมาดามแจนใจเย็นลงบ้างก็ดีนะคะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปละแย่เลยเพลาๆลงหน่อยนะอายุเนี่ยก็มากแล้ว อีอีส่วนช่วงหน้านะคะสามสาว Heart Attack เขามีวิธีการจัดการกับแฟนขี้เศร้าของคุณด้วยแต่ละวิธีเนี่ยเด็ดถึงใจเลยสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวยโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 เก้า